เจตายมาแบบเออเอานี่ไปให้น้องชายดีกว่า
อืมแล้วล่ะ
นี่สอนน้ำตาลเนี่ย
โอเค หยุดเลยไหมไม่จอจี้วะยังไม่ลาเลยวะเอ้ย ชีวิต
โจดี้อยู่ไหนว่าเพื่อนรักของฉัน
แมวนี่ก็ซื้อใหม่มาตั้งพันบาทเลย ไหนวะ
เอาอะไรเพื่อนมาทำไมเนี่ย
อ๋อให้แมวมาเพื่อนอ้าวขอบใจมากว่าฉันอยากได้แมวมันพอดี
แต่แมวตัวนี้มันเหมาะสมเหรอฉันดูแววตามันนะแบบ
อะไรวะง่ายอ่ะ
มันแม่อียิปต์เลยอะแต่แล้วแต่แต่แต่แล้วแต่
ไปรีบไปเพื่อน ไอ้เพื่อนมันจะขบไม้ในเมื่อกี้นะเหมือนแมวอีกกำลังจะวนเฮ้ยไอ้ว่าหน้าพ่อมา ไม่รู้ทำอะไรกับแมวอีกแล้วเนี่ย
ผมตอบไปก่อนอะ
เนี่ยอะไรวะ เออดีนะเพื่อนแมวมาจะเก็บให้
ไปเกินไปไปกันเถอะพวด
อับมาเออใช่เลยเพื่อน
ตามตาสาคนเราไปหาเหล้าเบียร์อะไรกินกันเถอะพวด
เอาไปแล้วเราจะเมาแล้วพ่อจะไม่ด่าเลย
พ่อฉันไม่ด่าหรอกเพราะพ่อฉันไปอยู่ที่ดูไบกับแม่ฉัน
เออก็ฉันก็ไม่ต้องพูดเลยพ่อแม่ฉันโดนประหารชีวิตควายชิบหายแต่ฉันก็ไม่มีพ่อแม่เลยอะเพื่อน
เออไม่เป็นไรเพื่อนน่าสงสารจริงๆ
อะ
นี่พวดเอ็นมาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
มานี่มาเอ็นมาทำอะไรบ้านฉัน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้นายมาที่นี่อ่ะ จิบห้าเลยไอ้ตูจิบห้าไอ้ตูพี่ชายตู้มาแล้ว มันจะไปไหน ว้าวว้าวว้าวพี่ชายใจเย็นใจเย็นจะใจเย็นอะไรอีกล่ะ
เย้เอาก่อนฉันออก
โอเคพอแค่นี้ แล้วเราก็มาจบทริป เอาครับทุกคนเรามาจบทริปของผมนัดพ่อตอนที่ 11 ดีกว่า เพราะพวกเราต้องเหนื่อยแล้วใช่ไหมรุด
อ่ะเฮียเลยเพื่อน
อ่ะวันนี้ผมมีทีมงานมาช่วยร่วมด้วยเป็นเพื่อนผมเอง
เฮ้ยเกือบตายใช่ไหม
นี่ผมต้องถ่ายเทสแบบนี้ ผมต้องจำเบื้องดันผมรัดพ่อแล้วทีนะใครอยากให้ผมจำเบื้องดันผมรัดพ่อเชียร์มาเลย
และเออขอพักพลังก่อนเกือบตายเฮ้ยพี่ชายอัดหวังอัดไม่ตามแล้วมั้งเฮ้ย กับฟ้าให้กู
วิ่งมาตั้งแต่บ้านนู้นอ่ะ เลยบ้านอันนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้ แต่มันไม่หอบใช่ไหมพ่อน
อืมฮะยายเบิ้ลฉันหอมมากเลยโอ้แบบถึงกับวิ่งไม่เถอะโอ้ไม่ได้ว่ะ
อ่าฮะ
และนายไม่ได้แนะนำเพื่อนใหม่เลย
ตายที่เป็นเพื่อนผมฝากรู้จักตรงนี้ด้วยไอหมอนี่ชื่อว่ารุดชื่อจินเป็นชื่อเล่น ชื่อจินนะชื่อว่าอะไรอ่ะ ชื่อจินอ่ะ
รู้ไงเพื่อน
ไม่ใช่รุด
อ๋อ ฉันชื่อผักคุณมันนี่มันก็ได้นะเพื่อน
ไปตั้งแต่พูดไปตัดต่อคลิปพอ